สวัสดีครับวันนี้นะครับเราได้สนามวัวควายใหม่ๆนะครับ คือนี่นะครับ เป็นวงกลมนะครับ เป็นที่ออกกำลังกายนะครับ แต่เราจะมาต่อเป็นสนามนะครับนี่เราสามารถออกกำลังกายฮูลาฮูปได้นะ แต่วันนี้เราต่อสนามปุ๊บเป็นยังไงมาดูกันนะดูราคาซื้อมา 69 บาทนะครับ ต่อเสร็จปุ๊บมันจะเป็นอย่างนี้นี่เห็นไหมจะเป็นวงกลมอย่างนี้เห็นไหมนี่ หมุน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 ให้ดูเลยนะ แล้วทีนี้นะครับ มาดูกันนะครับว่าตอนวิ่งมันจะเป็นอย่างไร วัวสีแดงบอกไป นี่ ควาย โอ้ย ไอ้เข้วิ่งเป็นเพื่อนกันหน่อย คอปเตอร์ก็วิ่งข้างในได้นะดูสิ เอาม้าวิ่งเป็นเพื่อนด้วย ม้า ดูคอปเตอร์สิ คนไปทั่วเลย เอาคิงคองมาหน่อยคิงคอง คิงคองจอมป่วน โอเคสำหรับวันนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนนะครับบ๊ายบาย